ชสกี โอเค ไป วิ่งด้วยความเร็ว แล้วกูคือเทรนี่ กูเหี้ยอะไรเจอกูก็ไม่สน สัก โอเค นั่นมันถือเหี้ยอะไรนะ ช่างเถอะ แล้วหลักสูตรเดิมฮะ เราคือสาย support เราจะกันแค่เครื่องเดียวเท่านั้น และเครื่องที่เหลือเราจะไม่ยอมกันเลย ปึ๊บ ไม่ได้กันสักเครื่องเลยกู I love เอสกี ไม่ใช่มึงเอาแม่คิดมา ไอ้หัวคุ ไม่ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ โอเค นี่ถือว่าเป็นการ research บอทนะ มีบอทกับอะไรนะ ทิชาปะ น่าจะใช่นะ น่าจะทิชา เพราะทิชาเจอบ่อยเฉย ของดี เราจะเจอเวทคิดก็ได้ไง เสียงมันดังกูวะ กับระเบิดเดินไอ้ดอกเบี้ย เดี๋ยว เบิดกว่า โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้โห เหี้ย ขอบใจนะโบร เฮ้ย ทำไมกูไม่ให้เชลลี่กันวะ เชลลี่ไม่มีวีรีโมท ไอ้คืนนี้กันยากซะด้วยสิ จุบดโดนกระดก สามชั้นสุดท้าย คอสโมละหนึ่ง คอสโม เปีย โอเค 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 ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า แต่น่าจะโดนแหละ มึงเลือกเหลือเท่าไหร่ เอ้า โอ้ย โอ้ ของกูเกลือ โอ้โห กูแสบตาเลย กูนี่แสบตาเลยอะ แสบตานี่คือแสบตาเลยอะ เหี้ย ทวิสเต็ดกางอาณาเขต แต่ไบรท์นี่กางอาณาเขตทำให้ตากูเกือบบอด ระยะประชิดด้วยนะตอนนั้นน่ะ โอ้โห ตากูจะบอดเลยฮะ ตากูมันจะบอดเลยเฮ้ย ใกล้ขนาดนั้น ลูอีเปล่า โอ้ย ไปที่ลิฟต์ โอ้ยเหี้ย กางอาณาเขตเปิดเผยตำแหน่งของทวิสเต็ดและทำให้ตาของกูนั่นบอด ดี ดี โอ้ย สีโคตรสว่างอะ เออ เลื่อนมา <laughs> คุณดูเรื่องคอสโมดิ <laughs> คอสโม แบ่งเบาภาระให้กับทีม สุดท้ายเกือบตายเองปะล่ะเนี่ย เฮ้ย ลูอี้ตัวเล็กลง เหี้ย โรเจอร์ โรเจอร์กับไอ้ เสียงติ้วตอนแตกด้วย นะฮะกูจะกันแค่เครื่องเดียวเท่านั้น ไปคือกันไป เดี๋ยวกูจะกันเลย จ้องยังกับลูกจิต ไม่บอก ไปรีบีอะไรอย่างเงี้ยลาดิตั้งสองเครื่องเลยค่ะ ขาดตั้งสองเครื่องเลย บอก DNA กูได้ DNA ของปีมา เอ๊ะไม่ใช่ DNA ของโรเจอร์ โรเจอร์เฮียโรเจอร์ สายช่วยคนอยู่แล้ว support เห็นแล้วอยากควักลูกตาทิ้งว่ะ โอเคครั้งสุดท้าย แล้วกูจะได้ mastery ที่เหลือก็แค่ research กับ น้ำหมึกละเอา โอ้ยตีดีนะเนี่ยตีนี้แม่งยังไม่มีคนตายเลย1 2 3 4 5 6 7ยกเว้นแค่แม่งยังมีคนหลุดนะ <coughs> มีแค่คนหลุดหนึ่งคนส่วนที่เหลือไม่มีแล้วไอ้เหี้ยเล่นดีจัด ป๊อปปี้ ปึ๊บ ไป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  บูสต์ความเร็วให้แล้ว บูสต์ความเร็วแล้ว สวย บูสต์ความเร็วกับลูอี้ เอ้ย เย้ กับลูกตองแล้วเรียบร้อย ผู้นำทีม อันนี้ไหม 45 เทปเนี่ยนะ เออ เอาก็ได้วะ หรือไม่เนี่ย อันนี้ก็น่าจะดีอยู่นะ แค่ 45 เทปนี่นะ แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย แม่งมี main character ได้ไงวะ สงสัยรับจ้างแน่ โอเค คนเดียวคนโตสะดวก กูมองไม่เห็นกูกันไฟไม่ได้เฮีย มองไม่เห็นก็เลยกันไฟไม่ได้เฮีย มองไม่เห็นกูหาเครื่องมัน กูหาเครื่องกันน้ำมึงไม่เจอ ไม่เจอเฮียอะไรเลย ไปที่ลิฟต์ ไปที่ลิฟต์ มีขาตั้งสองเครื่องนี่นะ มึงบอกว่าไปที่ลิฟต์ ลิฟต์ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน เดินหลงดงกล้วยอยู่ไหนฮะ โอเค แสดงว่าประตูน่ะอยู่ตรงนู้นนะ ประตูเหี้ยอะไร ลิฟต์ไอ้สัตว์ เอาน้องเน็ตกาก มาเร็ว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  โอ้ย ที่ชา ไม่ใช่ เบนเน็ต อู้ อ๋อ โอเค เข้าใจละ กันเครื่องน้ำหมึกให้ครบ 30 อัน เพราะฉะนั้นต้องรีบหาเครื่องกันแหละกูไม่สนด้วยซ้ำแม่งอยู่ไกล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 ขนาดไหนแต่ว่ากูก็จัดการ ตัวเหี้ยอะไรนะเด็กผีไอ้เหี้ย กูอีแล้วรีบๆรอมันไปเด็กผีนะ กูแค่กันเครื่องนี้เท่ากับว่าแม่งก็จะจบ ไอ้เหี้ย Yes sir ภารกิจมาสโตนจบแล้ว ไป bro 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 โอ้ยเหี้ย เร็ว ไป เด็กผี ถามจริงดิ พวกมึงยังไม่เข็ดกันอีกเหรอวะ แต่ชาร์จต่อไปมีเมนบวก ไฟดับนะ คือกูไม่เกี่ยวนะ อย่าโทษกูแล้วกัน ไม่มีเหตุผลที่แตกต่าง มึงพูดอย่างกับว่า แล้วส่วนแอนเดอร์ นั่นมันอะไร อ๋อ มีกำแพงนี่ มันก็เลยไม่อยากปิด โนโรเจอร์ มึงบอกว่าไม่ต้องรอไฟดับใช่ไหม โอเคได้ เกิดปัญหาขึ้นมาคือกูบอกเกี่ยว เหี้ยวิ่งแบบไฮเปอร์โซนิกเลยเหี้ย โอ้ นี่เจ็บได้เหรอวะ ตื่นตา เหนื่อยด้วยนะพระเจ้า เฮ้ย โอเค รีเสิร์ชละ ตัวหายากแบบนี้กูต้องรีบรีเสิร์ชดีฮะ เอาของดีให้กูเหอะ เหี้ย เห็นแล้วเมินหน้าหนีเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กูชอบแบบประชดไอ้เหี้ย โชคดีที่ไฟไม่ดับ โอ้ ได้เวลารีเสิร์ชแล้วแหละ ขอรีเสิร์ชหน่อยพี่ชาย ขอรีเสิร์ชหน่อย กูยอมโดนดาเมจเพื่อรีเสิร์ชมึงเลยอะ กูต้องการรีเสิร์ชมึงเดี๋ยวเข้าใจปะ ไปหาเครื่องสิงดิ มีเครื่องอยู่ตรงนั้นน่ะ มาขึ้นนี้ใช่ไหมได้ เย่รีเสิร์ละ กันเครื่องไหนได้กันกันไป ดูอี้กำลังเดินมา พิวพิวพิวทิวติ้ว พุทธังบังตาสังฆังบังตาอิติปิโสภควา เรียบร้อย วันฮิตคิวแล้ว แล้วคือมันไม่กำลังเดินมาทางกูไง อุ้ยเหี้ย ตรงนี้มีอีพีเนาะ เหี้ยกูนึกว่างูไอ้ห่า ตีนาฬิกาเอ้ย โอ้โหใหญ่ เฮ้ยบล็อกเห็นเลย เฮ้ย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 เอา Shit shit เกือบแตก อันนี้ยังง่ายสุดเลยเฮีย เดี๋ยว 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 เฮีย อยู่ๆ มันก็กลายเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เลย อยู่มันก็กลายเป็นเอเทรนเฉยเลยค่ะ อยู่กลายเป็นเอเทรนวิ่งมาหากูเฉยเลย เหี้ย เนี่ย ถือว่าได้ไปสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกชีวิตกัน โอเค ได้เวลาเล่นล็อตเจอร์ละ แล้วเราก็ทำภารกิจนี้สำเร็จแล้ว ทิชา เอาเว้ย สกินมาสเตอรี่กูละ เข้ม สกินมาสเตอรี่แล้วแน่นอน กูจะเล่นหน่อยเหี้ยยังไงสักกูเล่นอีนี่อยู่ดีอะ โอเค มาเดสตินี เว้ย เดสตินี โอ้ยเหี้ย 4,000 กว่า 626 บาท โอเค โอเค หนึ่งสาม กูไม่รู้ไอ้เหี้ย คอสโมหิน แดดดี้รัน เออ อยากเจอแดดดี้พอดีเลย โอเค ถือว่าได้เจอมึงแล้ว โอเค พวกที่เหลือจะเป็นพวกเมนแล้วอะ ก็ไม่ใช่พวกปกติแล้ว จะเป็นพวกเมน ซูเปอร์เมนอะไร นู่นนี่นั่นละ ไอ้พวกที่กูยังไม่เจอเนี่ยจะเป็นพวกเมนละ เป็นพวกเมนแล้วอะ ไอ้พวกที่กูยังไม่เจอนะ โอ้ ไม่ทัน ออกเหี้ย ขี้เกียจ อีกทีก็นู่นเลย เลข 18 กูจะไลฟ์สดด้วยนะ ไลฟ์สดในติ๊กต็อก ใครเล่นติ๊กต็อกก็ชื่อกูก็ subject zero underscore เฮ้ย subject underscore zero นี่ เราจะไปติดตามลงคลิปไว้ โอเค เออ นี่ เออ โอเค จบคลิปแล้วอะฮะ